รงนี้นะครับ ปอกุโจะ นี่และนี่ครับ ชื่อของมัน ไอ่ถั่ว นี่ เป็นหมาที่ อ้อน
อยู่ตรงนี้เพราะ
ของกิน
เพราะขนมดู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 
เออเอ อ นี่ เป็นไงล่ะ นี่
พอแล้ว
นี่นะครับ ใครมาปอกุโจะนะครับ ต้องมาสัมผัสกับไอ่ถั่ว นี่ เจ้าของตัวจริง
ซื้อขนมมาฝากด้วย
เออ นี่นะครับ มาถึงเรียกเลย ไอ่ถั่ว เดี๋ยวมันเดินตามเองครับ นี่ ไป bye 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 สนใจที่ไหน มันโคตรมึนอะไอหมาพันธุ์เนี่ย ดูดิ โอ้โห ของจริง ดู ดูหน้ามัน คือแบบ ชาตินี้แม่งเกิดมาทำไมวะ ดู เห็นหน้าตัวเองไหมเนี่ย โอเค อ่ะ ไอ่ถั่ว ปอกุโจะ
ฉายา
โอ้โหมันถอนหายใจใส่ โอเค
พอยังเนี่ย
โอเคเลย